แต่แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุด2นะครับแล้วก็ชุด3นะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมเลือกไพ่ที่1ไปนะครับโดยรวมก็อาจจะมีให้อะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยากให้เดือดกุดด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องเด็ดเดี่ยวด้วยเป้าหมายหน่อย และขยันแล้วก็ศีลห้าบริสุทธิ์นิดนึงและดวงจะปังพอตัวอยู่กันนะครับมาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของที่เลือกไพ่สองมานะครับเป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมใช่ไหม มันก็มีอะไรที่ปังมากพอตัวอยู่กันนะครับ ขอเพียงแค่คุณชัดเจนในเป้าหน่อยนะครับรักในคุณค่าตัวเองนิดนึงนะครับจิตใจอ่อนโยนหน่อยครับรับรองดวงปังจะปังโคตรมากไปเลยนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมได้เลือกไพ่ที่สามมานะครับเป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมมันอาจจะมีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดวงคุณด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องไม่ใจร้อนครับ แล้วก็จิตใจเข้มแข็งหน่อย แล้วก็เป็นคนขยันนิดนึง แล้วดวงจะปังพอตัวเองเหมือนกันนะครับก็ข้อมูลก็จะมีปานนี้นะครับ แต่อาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับ ระหว่างชุดที่1 2 3ไม่เด่นสุดนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ ชุดที่2เด่นสุดนะครับ เพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่ากดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรด กดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่ได้กดติดตามที่จากก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเจอกันครับผมอาจารย์จีรพัชน์หมอนี้ สวัสดีครับ